คือว่าตอนที่ผมเดินเข้ามาก่อนจะเข้าร้านค้า ผมเห็นชายปริศนาข้างหน้า
ชายปริศนาข้างหน้า
ทำตัวลับๆล่อๆผมก็เลยต้องรีบเข้ามาในนี้ก่อนนะระวังตัวด้วยนะ
ทำตัวลับๆล่อๆ
ผมไปก่อนละ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิ ตอนนี้เราก็มาถึงละสำหรับที่ทำงานของเราเซเว่นอีเลฟเว่นเข้าไปดูก่อนซิว่าเพื่อนเรายังอยู่ไหม เอ้ยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างวันนี้ขายของได้ดีหรือเปล่า
ก็เรื่อยๆนะ
โอ้ของกินยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
ใช่แล้ว
วันนี้ลูกค้าคงน้อยสิท่าทำไมของยังเต็มอยู่เลยล่ะ
น้อยมากเลยอะวันนี้ฉันไม่เจอใครเลย
แล้วนายเจอลูกค้าที่กวนประสาทบ้างหรือเปล่าวะหวังว่านายยังโอเคนะ
แต่ว่าฉันปวดหัวกับลูกค้านิดหน่อยอะ
ลูกค้าเหรอ
ลูกค้าบางคนซื้อของแล้วก็ชอบแกะกิน
เฮ้ย
ฉันไปก่อนนะ ได้เวลาฉันจะไปพักผ่อน
เอา โอเคแล้วเจอกันนะ ว่าแต่นายทำไมไม่ปิดประตูปิดประตูให้ฉันด้วยอะ โอ้โห เพื่อนเราไปแล้ว แล้วก็ไม่ยอมปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงกัดเราตอนกลางคืน ได้เวลาไปจัดของแล้วล่ะ ตอนนี้เราต้องจับเวลาก่อนเพราะเวลาเราเข้างานเราต้องจับเวลาทุกครั้ง เรียบร้อย เราต้องไปเช็คของเติมของก่อนเมื่อกี้นี้เพื่อนเราเพื่อนเราไม่ยอมหยิบของมาใส่นะเราต้องเอาของไปวางที่สต็อกก่อน นี่ไง ของกลับมาเต็มเหมือนเดิมอีกแล้ว ยืนรอลูกค้าครับเฮ้ย มีเสียงลูกค้ามา ไปต้อนรับลูกค้าก่อนเร็ว สวัสดีครับร้านเซเว่นอีเลฟเว่นยินดีต้อนรับครับอ๋อคุณป้าคุณป้า
สวัสดี มีอะไร ฉันจะมาถามซื้ออะซื้ออะ
เออป้าครับทำไมไม่ปิดประตูให้ผมด้วยล่ะครับ
อ๋อโทษที ฉันไม่ลืมปิดประตู
ประตูรุ่นนี้มันอัตโนมือครับป้ามันต้องปิดเองครับป้า เอ่อไม่ทราบว่าป้าต้องการอะไรครับป้า
สวัสดีคุณพนักงาน
อ๋อสวัสดีครับคุณป้าต้องการอะไรครับ
คุณช่วยฉันอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้
คือฉันอยากได้ยาที่ทำให้ผัวฉันกลับมามีไหม
ผมดูแล้วผมจะไม่มีนะครับไอ้ตัวเนี้ย
ทำไมล่ะ
มันต้องไปซื้ออีกที่อื่นนะครับป้าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะว่ามีไหม เดี๋ยวป้ารอตรงนี้นะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา
ถ้าไม่มีฉันจะไปแล้วนะ
เออป้ารอแป๊บหนึ่งครับ
ยาที่ทำให้ผัวฉันกลับมา
ยาแบบนี้มันไม่มีนะครับป้า
ร้านค้าอะไรกันทำไมไม่มียาแบบนี้
ยาแบบนี้ป้าเดี๋ยวก่อนครับ
เชะ
เอาอย่างอื่นได้ไหมครับป้า
ฉันไปดีกว่า เสียเวล่ำเวลาผัวฉันก็ไม่มาสักที
ป้าต้องการยาให้ผัวแกกลับมา พอเราบอกไม่มีป้าก็ขี่รถหนีไปเลยอะไรกันเนี่ย แปลกๆนะป้าคนนี้ กลับไปทำงานต่อดีกว่า ยาอะไรกันที่ทำให้ผัวป้ากลับมาที่ร้านค้ามันจะมีขายได้ยังไง เอ้านั่นมันเสียงลูกค้าลูกค้าลูกค้าไปต้อนรับลูกค้าก่อนหวังว่าลูกค้าคนนี้จะนิสัยดีนะจะไม่ตามหาผัวอะไรอีกอะ มาแล้วลูกค้าของเรา เอ้าไม่ใช่ลูกค้านี่ นี่มันคนส่งพัสดุ เข้าไปคุยกับคนส่งพัสดุก่อน อ่าสวัสดีครับ วันนี้เซเว่นอีเลฟเว่นมีอะไรมาส่งเหรอครับ
สวัสดีครับ คุณคือพนักงานใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วครับ ผมคือพนักงานเองครับ
พอดีวันนี้ผมมีของมาส่งจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวกรุณาช่วยเซ็นรับตรงนี้ด้วยนะครับ
เซ็นตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ แล้วข้างในกล่องมันคืออะไรครับพี่
อันมันคือผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมว่าได้รับคำสั่งมาจากหัวหน้าอีกทีอะครับ
ถ้างั้นไม่เป็นไรครับ แต่ว่ากล่องมันใหญ่มากเลยนะ
อ๋อกล่องนี้มันจะใหญ่มากเลยเลยครับ
อ้ามันใหญ่จริงๆอ่ะ
เซ็นรับแล้วก็เอาไปเก็บได้เลยนะครับ
อ๋อเซ็นตรงนี้นะครับ ได้เลย
สวัสดีครับ ถ้าอย่างนั้นนะผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเจอผีกันทุกคนครับ
เดี๋ยวก่อนดิคนส่งของ เจอผีกันทุกคนหมายความว่าอะไรอ่ะ เอ้าคนส่งของไปแล้ว แล้วก็บอกว่าเจอผีทุกคน วันนี้วันวันแปลกๆนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนส่งพัสดุเขาส่งอะไรมานะกล่องใหญ่มากเลย แต่ว่ามันเป็นของเซเว่นอีเลฟเว่นเราก็คงต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เผื่อหัวหน้าเราจะสั่งมาอีกทีนึง เสร็จแล้วได้เวลาไปทำงานต่อ เอ้าเสียงลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกค้ามา วันนี้มีลูกค้าเยอะจังเลยนะวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ทราบว่าลูกค้าต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ร้านเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
อ๋อ สวัสดีคุณพนักงาน แต่ว่าตอนนี้ฉันขอเดินดูก่อนละกันนะเดินดูอะ
อ๋อเดินดูได้เลยครับ เดินดูตามสบายเลยครับ
ขอเดินวนสักรอบหนึ่งก่อน แล้วฉันจะบอกนะว่าฉันต้องการอะไร
อ๋อเดินสักสองรอบก็ได้ครับ
เอาละเพราะฉันเดินดูรอบหนึ่งละ อ่าว่าจะมีแอปเปิลไหมแอปเปิล
อ๋อแอปเปิลนี่คือแอปเปิลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แอปเปิลนั่นแหละ
อ๋อมีครับมี นี่ครับ ราคาสองดอลลาร์ครับ สองจุดห้า ดอลลาร์ครับ
สองดอลลาร์เลยเหรอ
เอาไปเลยครับ ราคากันเองคิดผมคิดแค่สองดอลลาร์ก็พอ
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
ถือว่าพี่หน้าตาดีครับ
แม่ไอ้หนุ่มนี่มันปากหวานเว้ย
แต่ว่าหน้าตาเหมือนผมเลยนะ เออพี่เราเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าครับ แค่ว่าเปลี่ยนสีเสื้อเท่านั้นเองอะ
เออเอางี้ฉันจะบอกข่าวดีให้เอาไหมในฐานะที่นายลดราคาแอปเปิลให้ฉันน่ะ
ข่าวอะไรล่ะครับ
คือว่าฉันได้ข่าวมาว่าแถวๆเนี้ยมันมีการสั่นสะเทือนแปลกๆยังไงนายก็ระมัดระวังตัวเองด้วยแล้วกันนะแถวเนี้ยดึกๆก็ยิ่งน่ากลัว <laughs>
การสั่นสะเทือนแปลกๆ เฮ้ย ดึกๆยิ่งน่ากลัว การสั่นสะเทือนแปลกๆล่ะครับพี่ อ๋อขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นห่วง ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ คนอะไรหน้าตาเหมือนเราเลย แค่เปลี่ยนสีเสื้อเท่านั้น เอาล่ะ กลับไปเก็บเงินก่อน เมื่อกี้เรายังไม่ได้เก็บเงินเข้าลิ้นชัก มีการสั่นสะเทือนแปลกๆในตอนดึกเหรอ หรือว่ามันจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวกัน แต่ก็ไม่เป็นไรคงไม่เกิดเร็วๆนี้หรอกนะ ทำงานต่อไปอย่างสบายใจดีกว่าเรา รอลูกค้ามา ลูกค้ามาอีกแล้ว นี่เรายังไม่ได้พักเลยนะเนี่ย ลูกค้ามาอะไรบ่อยจังเลย อ๋อ คุณตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดี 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 วันนี้เหตุการณ์ปกติดีไหม
วันนี้เหตุการณ์ก็ปกติดีนะครับ
พอดีฉันได้ข่าวมาว่ามันมีแผ่นดินไหวแปลกๆแถวเนี้ย ฉันก็เลยแวะมาดูอะ
อ๋อแผ่นดินไหวเหรอครับผมยังไม่เจอนะ
ว่าแต่นายทำงานที่นี่คนเดียวเหรอ
ใช่แล้วครับเพื่อนผมกลับไปแล้วครับ
ฉันก็ได้ข่าวมาอีกอย่างหนึ่งนะว่าแถวเนี้ยมันมีคนแปลกๆชอบทำตัวแปลกๆพฤติกรรมน่าสงสัยอะนายพอจะรู้เรื่องนี้บ้างไหม
พฤติกรรมน่าสงสัยคนทำตัวแปลกๆเหรอครับ ผมยังไม่เห็นเลยนะครับผมอยู่คนเดียวไม่เห็นใครเลยครับแต่ถ้ามีคนแปลกๆผมจะรีบโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีเลยครับ
โอเคก็ดีแล้วแต่นายระวังตัวด้วยนะแถวนี้มันเถื่อน
มันเถื่อน
ถ้ามีอะไรก็โทรหาฉันได้ทันทีเพราะว่าจะเป็นตำรวจอยู่ที่นี่
อ๋อได้เลยครับคุณตำรวจ
ถ้าหากว่ามีอะไรก็โทรหาฉันได้ทันที
ได้เลยครับคุณตำรวจ โอ้โหคุณตำรวจเสียงเข้ม คุณตำรวจมาบอกแล้วว่ามีคนแปลกๆพฤติกรรมน่าสงสัยอยู่แถวนี้ เฮ้ย เสียงอะไรแป๊บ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 โอ้โหหลอดไฟ หลอดไฟพังครับ สงสัยเราต้องเปลี่ยนเองสินะ ต้องไปหาหลอดไฟก่อน หลอดไฟน่าจะอยู่ห้องเก็บของด้านหลัง นี่ไงหลอดไฟ ต้องเอาหลอดไฟไปเปลี่ยนไอ้หลอดที่มันแวบๆก่อน มาแล้วเจ้าหลอดไฟแวบๆฉันจะเปลี่ยนแกใหม่แล้วนะเรียบร้อยหลอดไฟกลับมาใช้ได้แล้ว ในที่สุดฉันก็เปลี่ยนได้ ฉันนี่ทำงานอย่างไร้ที่ติจริงๆเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรนั่นมันคืออะไรอะ มันดังมาจากหลังร้านอะ หรือว่ามันจะเป็นเสียงคนที่มีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่า ต้องเปิดไปดูก่อนหลังร้าน เฮ้ยถังขยะมันล้มได้ยังไง อะไรกันที่ทำให้ถังขยะล้มได้ อะ เจ้าหนู นี่มันเจ้าหนู เราต้องจัดการมันเจ้าพวกหนูนี่เองที่ทำให้ถังขยะมันหล่นลงมาก็ทำให้เกิดเสียงดัง เราจะต้องรีบจัดการเจ้าหนูให้หมดเราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ นี่ไง นี่ไงนี่แน่เท่านี้ก็เรียบร้อยเจ้าพวกหนูเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้เราก็เข้าไปทำงานต่อได้แล้วล่ะ หวังว่าจะไม่มีเจ้าพวกหนูมารบกวนเราอีกนะ อ่าเสียงลูกค้ามาอีกแล้วครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีพนักงาน ขอเดินวนสักรอบหนึ่งก่อนนะ ฉันยังนึกไม่ออกว่าฉันจะกินอะไรอะ ฉันจะเดินดูขนมซะหน่อย
อ๋อเดินเดินตามสบายเลยครับคุณลูกค้าร้านเรามันของเยอะอยู่แล้วครับ
อ๋อ ขอเดินออกกำลังกายแป๊บหนึ่งได้ปะ ร้านนี้มันของเยอะเหลือเกิน
สวัสดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการสินค้าอะไรเหรอครับจากร้านของเรา
ฉันต้องการขนมอะขนม ขนมอันเนี้ยได้ไหม
อ๋อต้องการขนมอันนี้เหรอครับ
ใช่แล้ว
อันนี้มันราคาห้าดอลลาร์ครับ
ไม่เป็นไร ฉันให้สิบดอลลาร์ไปเลย
เรียบร้อยครับคุณลูกค้า
ฮ่าไม่ต้องทอนนะ
เอ่อจะทอนได้ไงครับมันพอดีครับอ่าคุณลูกค้าให้มาพอดีครับว่าแต่คุณลูกค้านี่หน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย
หน้าตาคุ้นๆเหรอ
เหมือนเพื่อนของเราเลยนะเนี่ย
อืม คนหน้าคล้ายหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่มั้ง
แค่หน้าคล้ายกันโอเคครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนร้านของเรานะครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังฉันจะมาอุดหนุนใหม่ ร้านนี้ของเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย วันหลังมาใหม่อีกรอบดีกว่า
ลูกค้าไปแล้วเปิดวิทยุฟังเพลงดีกว่าหืมนี่มันเพลงบรรยากาศหลอนๆนี่นะโอ้โหแล้วเราอยู่คนเดียวปิดไปก่อนเพลงบรรยากาศหลอนๆอ่าตอนนี้ไอศครีมหมดแล้วไม่มีใครซื้อแต่หมดเร็วต้องเอามาเติมก่อนครับไม่มีใครซื้อแต่ว่าไอศครีมหมดไปได้ยังไงเนี่ยต้องเติมใส่ให้เต็มก่อนเผื่อลูกค้ามาจะได้หยิบได้ทันทีเอาละรอลูกค้าคนต่อไปครับเฮ้ยนั่นมันนั่นมันผู้จัดการนี่อ่าสสสวัสดีครับผู้จัดการผู้จัดการมีธุระอะไรด่วนๆหรือเปล่าครับ
สวัสดีพนักงาน พนักงานที่เป็นที่รักของฉัน ทำไมไม่ไปยืนตรงเคาน์เตอร์ล่ะ จะได้คุยกันสะดวกหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับผู้จัดการครับ
ฉันได้รับเรื่องร้องเรียนแปลกๆมา มันเกิดอะไรขึ้นนายเห็นอะไรบ้างไหมแถวเนี้ย
เรื่องร้องเรียนแปลกๆเหรอครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะครับ
มันมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหม
ก็จะมีแค่หนูอะครับหนูหนูมาคุ้ยขยะครับ
หนูเหรอ นายปล่อยให้มันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
มีแค่เรื่องหนูเรื่องเดียวครับ
ฉันจะขอเตือนนายอีกรอบนะว่าห้ามหลับในเวลาทำงาน
อ๋อผมผมไม่ไม่เคยหลับเลยเลยนะครับ
อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกเข้าใจไหมตรวจสอบทุกอย่าง
เออ
อย่าให้มีอะไรผิดปกติอีก
อ๋ออ๋อ
ฉันไม่ชอบ เข้าใจปะเข้าใจปะอย่าให้พวกเจ้าหนูมันเข้ามาในร้านของเรา มันทำให้สกปรก
ทีหลังผมจะไม่ให้มีหนูมารบกวนร้านเราอีกแล้วครับ
ถ้างั้นไม่มีอะไรฉันจะกลับแล้วนะ อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก เข้าใจไหม
ทีหลังผมจะไม่ให้มีหนูสักตัวเลยครับมารบกวนร้านของเรา
ไปละ
เชิญครับผู้จัดการเชิญครับเชิญครับเกือบไปแล้วแค่เจ้าหนูทำไมเขาต้องดุอะไรขนาดนี้ด้วยแค่หนูมันคุ้ยขยะเท่านั้นเองอะโถผู้จัดการแค่นี้เองแต่ก็ไม่เป็นไรผู้จัดการคงเป็นห่วงความสะอาดของร้านเราเราจะต้องตรวจสอบทุกอย่างให้ละเอียดกว่านี้เริ่มจากการตรวจสอบนาฬิกานาฬิกาก็เดินตามปกตินี่นะแสดงว่านาฬิกาปกติดีไม่มีอะไรผิดปกติเลยต่อไปเป็นซิงค์ล้างจานในซิงค์ล้างจานนี่ก็ยังใช้งานได้ดีไม่มีอะไรผิดปกติอีกแล้วแต่ถ้าว่ามันมีห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำที่เราไม่เคยใช้เลยตั้งแต่เราเข้ามา อ้า ใครกันว่าแต่นายเข้ามาทำอะไรในห้องน้ำที่ร้านของเราเหรอ
เออเออคือคือคือว่าผมผมอึนจิแล้วก็แล้วก็เออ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 กดไม่ลงอะครับผมก็เลยต้องอยู่อยู่ในนี้ครับ
อ๋อห้องน้ำอุดตัน
ใช่แล้วครับใช่แล้วแล้วแล้ว
บอกใครไม่ได้สินะโอเคเดี๋ยวฉันจะจัดการแก้ไขให้
ช่วยดีนะครับพอดีผมยังอึอึอึยังไม่เสร็จเลยครับ
คือนายมารออยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าชักโครกมันกดไม่ลงสิท่าโอเค
อ๋อ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยถ้าไม่ได้พี่นี่ผมคงอึราดอยู่ในนี้แน่เลย
เท่านี้นายก็ออกจากที่นี่ได้แล้ว ไม่เป็นไรนะมีอะไรก็บอกฉันได้เพราะฉันเป็นพนักงานที่ร้านแห่งนี้ฉันก็ว่าอยู่ว่ามีอะไรแปลกๆมีเสียงอะไรแปลกๆฉันก็เลยต้องเดินมาดูในห้องน้ำนี่เองอะ
ขอบคุณมากจริงๆเลยครับ
โอเคไว้เจอกันใหม่นะ
กลับบ้านสักทีกลับบ้านสักที นั่งดมอึอยู่ตั้งนาน
ไปแล้วคนอึแตก อึราดไม่ลงเท่านี้แล้วก็กลับไปทำงานต่อแล้วล่ะหวังว่าคงไม่มีเรื่องอะไรประหลาดอีกแล้วนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีด้วยเถิดเอ้าเครื่องชงกาแฟกลับมาเสียอีกแล้ว ต้องซ่อมแซมเครื่องชงกาแฟอีกแล้วเนี่ย เรียบร้อยเครื่องชงกาแฟกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วไปยืนรอที่เคาน์เตอร์รอลูกค้ามาดีกว่าเสียงรถลูกค้ามาลูกค้ามาแล้วสวัสดีครับ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นยินดีต้อนรับครับ เชิญเลือกสินค้าได้ตามสบายเลยครับเอ๊ะว่าแต่ลูกค้าไปไหนอะ เอ้าลูกค้าอ๋อลูกค้าเป็นผู้หญิง คงจะเดินวนอีกแล้วเดินวนดูสินค้าได้ตามสบายเลยครับ
เออคุณพนักงานคะ มีอะไรที่ช่วยดับแอลกอฮอล์ในตัวฉันได้ไหมคะ ตอนนี้ฉันเมามากเลยค่ะ
เอ่อดับดับแอลกอฮอล์เหรอครับเอาลองลองเป็นนมไหมครับพี่ลองเป็นนมไหมครับ
อ่าเป็นนมเหรอคะ นม นมมันช่วยได้จริงเหรอ ฉันตอนนี้ฉันเมามากเลยนะ
อ๋อผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเห็นก็กินแล้วเขาก็หายเมากันนะครับ
ราคา สามจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ใช่ไหม ได้ได้เอาไปเลยไป
ใช่ครับ สามจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ครับ
ถ้ามันช่วยให้ฉันหายเมาได้ ฉันก็จ่ายให้ได้ทั้งนั้นแหละล่ะค่ะ
มันมันไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับคุณพี่
งั้นงั้นฉันขอดื่มอย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อจ่ายจ่ายตังค์แล้วดื่มได้ตามสบายเลยครับแต่ขอร้องนะครับเมาแล้วอย่าขับนะครับ
เดี๋ยวฉันเมาแล้วขับครับ
อ่าอ่าคุณพี่ยืนยืนทำอะไรครับพี่ ให้คุณพี่ยืนทำอะไรของพี่อ่ะโอ้โหคุณพี่อย่าดื่มเยอะเดี๋ยวอ้วกครับโอ้โหเต็มเลยครับคุณพี่อ้วกเต็มร้านเลยครับ
Oh my god.
อ่า โอ้โหอย่างนี้ก็หายเมาแล้วครับคุณพี่
เออน้องน้องพี่พี่วานเก็บอ้วกของพี่ด้วยนะ
ถ้าคุณพี่อ้วกขนาดนี้คุณพี่ก็หายเมาแล้วล่ะครับ
ตอนนี้พี่สางละพี่สางละ
เชิญกลับบ้านได้เลยครับคุณพี่เดี๋ยวผมเช็ดเองครับ
หนักไปหน่อยหนักไปหน่อยกินนมแล้วหายหายเลยหาย
โอ้โหลูกค้าลูกค้าเมาครับ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นพี่ไม่ได้เมา
อ้วกจะเต็มร้านเลยครับ
งั้นพี่กลับก่อนนะน้อง ขอบคุณมากเลยกินนมแล้วช่วยได้
โอ้โหกินนมแล้วช่วยได้เต็มพื้นเลยครับต้องไปเอาไม้ถูมาถูก่อนโอ้โหเจ๊รอสะเขียวแป๊ดเลย ไม้ถูอยู่นี่ต้องเอาไม้ถูไปถูอ้วกเจ๊ก่อน อ้วกสเต็มเขียวเต็มไปหมดเลย เรียบร้อยวันนี้เจอแต่เรื่องแปลกๆทั้งคืนเลยขอล่ะอย่าให้มีเรื่องแปลกๆอีกเลยนะ เอ้าว่าแต่มีใครอีกมาอีกแล้ว สวัสดีครับเซเว่นอีเลฟเว่นยินดีต้อนรับครับ ฮะลูกค้าเดินวนอีกแล้ว เดินวนไปเหมือนกันทุกคนเลย ทำไมต้องเดินวนด้วยงงมาก สงสัยเดินเลือกซื้อของ ว่าแต่ลูกค้าคนนี้หน้าตาคุ้นๆ อ๋อคุณพนักงานจัดส่งสินค้า
สวัสดีครับคุณพนักงาน พอดีของที่ว่าส่งมาเมื่อกี้เนี้ย ส่งผิดครับผม
อะไรกันนะครับสินค้าที่ส่งมาเมื่อกี้นี้
ใช่แล้ว
เป็นสินค้าผิด
ใช่
ส่งผิดร้านเหรอครับ
พอดีว่าป้ายมันเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยส่งผิดขอโทษทีนะ
ถึงว่าสิทำไมมันกล่องใหญ่เหลือเกินถ้างั้นรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปหยิบของมาให้ดีนะที่เราเก็บเอาไว้ตรงนี้นี่ครับคุณพนักงานผมว่าของมาส่งให้เรียบร้อยแล้วของยังอยู่ครบดีนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆเลยนะ ทีหลังผมจะไม่ส่งผิดอีกแล้ว จะเช็คดูให้ดีก่อน ขอบคุณจริงๆเลยครับ ไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับทีหลังจะส่งผิดอีกนะไปแล้วคนส่งพัสดุของเรา ส่งผิดอัน เอาละกลับไปทำงานต่อดีกว่าเอ๊ะทำไมกระจกตรงนี้มันดูสกปรกจังล่ะสงสัยเราต้องทำความสะอาดซะหน่อยแล้วล่ะ ต้องใช้น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดกระจกให้สะอาดเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วกลับไปที่เคาน์เตอร์อีกครั้งดีกว่ารอลูกค้ามาสวัสดีครับเซเว่นอีเลฟเว่นยินดีต้อนรับครับผม เอ๊ะคนคนนี้ทำไมคุ้นๆยังเลย หรือว่าจะเป็นคนที่ส้วมเต็มอะ ที่ติดอยู่ในห้องน้ำ
เอ๊ะจะกินอะไรดีนะ จะกินอะไรดีนะ แต่ตังค์ไม่มี ฮ่า ตังค์ไม่มีลืมเอากระเป๋าตังค์มา
คุ้นๆนะคนนี้
เอ่อ คุณพนักงาน ผมมีเรื่องอยากจะบอกครับ
เออไม่ทราบว่าใช่คนที่ส้วมเต็มหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ คนนั้นไปบ้านแล้วครับ คือว่าตอนที่ผมเดินเข้ามา ก่อนจะเข้าร้านค้า ผมเห็นชายปริศนาข้างหน้า
ชายปริศนาข้างหน้า
ทำตัวลับๆล่อๆ
ทำตัวลับๆล่อๆ
ผมก็เลยต้องรีบเข้ามาในนี้ก่อนนะ
จริงๆเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วเขาคือชายปริศนา
ชายปริศนา
ทำตัวลับๆล่อๆ
ทำตัวลับๆล่อๆอีกแล้ว
ระวังตัวด้วยนะ ผมไปก่อนละ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิ
น่ากลัวเหลือเกินร้านนี้
แล้วเขาคือใครอะครับเดี๋ยวผมไปสำรวจข้างนอกก่อนแล้วกัน เออว่าแต่ชายปริศนาที่คุณบอกมาทำไมผมไม่เห็นเลยล่ะครับ
ไม่เห็นเหรอ เป็นไปได้ไงอะลองลองเดินไปดูหลังร้านดูไหมเผื่อเขาจะอยู่ตรงนั้นนะ ผมคิดว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี้เองอะลองไปเดินไปดูดูซิ
งั้นได้ครับเดี๋ยวผมจะลองไปเดินดูหลังร้านดูนะครับชายปริศนาที่ลูกค้าบอกมาแต่ทำไมเราเดินมาแล้วก็ไม่เห็นใครเลยล่ะ
สวยแล้วคุณตำรวจมา ต้องยืนนิ่งๆก่อน
สวัสดีมีมีอะไรกันเหรอ มีอะไรน่าสงสัยไหม ฉันเป็นตำรวจ ฉันเป็นตำรวจของเมืองนี้ มีอะไรเราบอกฉันได้เลย
อ๋อ ไม่มีครับ ไม่มี พอดีว่าผมเห็นคนพฤติกรรมหน้าแปลกๆอยู่แถวเนี้ยครับ
พฤติกรรมหน้าแปลกๆเหรอ มีอะไรบอกฉันได้ บอกฉันได้
ใช่แล้วครับ ผมเห็นคนพฤติกรรมแปลกๆซุ่มอยู่แถวนี้ครับคุณตำรวจ ยังไงช่วยดูหน่อยได้ไหม
ได้สิไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันจะเดินดูให้ก็แล้วกันนะ
ตอนนี้แหละรีบวางระเบิดไปที่รถคุณตำรวจเลย <laughs> ได้บึ้มแน่
เอาล่ะฉันเดินดูหมดละไม่เห็นจะมีอะไรเลยถ้างั้นฉันไปก่อนแล้วนะถ้ามีอะไรก็เรียกได้ทันทีจะเป็นตำรวจอยู่ที่นี่อ่ะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณตำรวจ คุณตำรวจนี่เป็นคนดีของประชาชนจริงๆ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรถ้างั้นลาละไปละ
โชคดีนะคุณตำรวจ
โอ้โห
เอ้าคุณตำรวจเฮ้ยคุณตำรวจรถระเบิดอยู่ดีๆรถก็ระเบิดโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยคุณตำรวจรถจมไปในถนนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับรถคุณตำรวจเนี่ยอย่าบอกนะ เจ้าลูกค้าคนนั้นมันเป็นคนร้ายอะ หยุดก่อนนะเจ้าลูกค้านี่แกคือคนร้ายที่วางระเบิดรถคุณตำรวจใช่ไหม
คนร้ายคนเลยอะไรกัน
ไม่นะ
<laughs> รถคุณตำรวจนั่นเหรอ
แกจะทำอะไรฉันเนี่ย
รถคุณตำรวจเราไปฝือมือฉันเองอะไร <laughs> ฮ่าฮ่าแล้วแกจะต้องตาย
โอ้ไม่หนีก่อนเร็วเจ้านี่มันเป็นคนร้ายมันคือฆาตกรนั่นเอง
แกจะต้องตาย ส่งเงินมาให้ฉัน ส่งเงินมาให้ฉันซะดีๆนะ ฮ่าฮ่าแกจะหนีไปไหนเหรอ หนีไปก็ไม่พ้นหรอก
ช่วยด้วยครับมีฆาตกรอยู่ตรงนี้ครับ
ฉันได้จัดการตำรวจไปหมดแล้ว ส่งเงินมาให้ฉันซะดีๆ
ผมไม่มี
ไม่งั้นฉันจะแทงแกไส้ไหลเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับเราต้องหนีให้ทันหนีให้ทันเจ้านี่เจ้านี่มันคือฆาตกรจริงๆอะ
เอ๊ะว่าแต่มันหายไปไหนแล้วนะ เอ๊ะมันหายตัวได้นะเจ้านี่
ผ่านแล้วที่แท้เจ้านี่ก็คือฆาตกรนี่เอง เรียบร้อยเราผ่านแล้วล่ะถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ